ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าแข้งหนีตกชั้นในราคาที่ถูกกว่าแวร์เนอร์ หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัย มีลุ้นที่จะคว้าแข้งที่กำลังหนีตกชั้น ด้วยค่าตัวที่ถูกกว่าตีโมแวร์เนอร์เยอะเลย ถ้าหากว่าสโมสรของนักเตะนั้น ดิ้นรนจากการหนีตายไม่สำเร็จ มิลอส ลาชิก้า ดาวเตะทีมชาติโคโซโวของเจ้านกนางนวลแวร์เดอร์เบรเมน ยังคงตกเป็นเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานของ Evening Standard สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษที่ระบุว่า ทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัยนั้น พร้อมที่จะหันมาทาบทามนักเตะวัย 23 ปีรายนี้เพื่อเข้ามาเสริมแนวรุก เพราะว่านักเตะรายนี้นั้นมีค่าตัวที่ถูกกว่าติโมแวร์เนอร์ กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของอาร์เบไลป์ซิกเสียอีก โดยในปัจจุบันนี้นั้น ราชิก้ามีค่าฉีกสัญญากับแวร์เดอร์เบรเมนอยู่ที่จำนวน 31.5 ล้านปอนด์ แต่ทั้งนี้เองก็ยังมีโอกาสที่ราคาค่าตัวของเขานั้นจะลดลงไปได้อีก ถ้าหากทีมนกนางนวลทีมรองบ๊วยในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีในตอนนี้นั้นหนีตายจากการตกชั้นไม่สำเร็จ และต้องตกชั้นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่ว่านักเตะสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าฉีกสัญญาที่จะเหลือเพียงแค่ 13 ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเองยังคงมองหานักเตะในแนวรุกเพื่อเข้ามาเสริมทัพอีกสักราย เพื่อมาเป็นตัวสำรองของ3ประสานในแดนหน้า ไม่ว่าจะเป็นโรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ หรือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั่นเอง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะหมายหัวติโมแวร์เนอร์เอาไว้เป็นอันดับต้นๆ แต่กลับเกี่ยงที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ราคา 53 ล้านปอนด์ เพราะมองว่ามันเป็นราคาค่าตัวที่แพงเกินไป ในยุคที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แบบนี้ แฟนหงส์ต้องฟังเอาไว้ คายฮาเวิร์ดเผยสเปคสโมสรใหม่ของเขา เชลซี ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องฟังข่าวนี้ คายฮาเวิร์ดแย้มว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับสโมสรแบบไหน ขณะที่บอร์ดบริหารของเลเวอร์คูเซ่นนั้นพยายามที่จะรั้งให้อยู่กับทีมต่อไป คายฮาเวิร์ดกองกลางดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอมรับว่าตนเองนั้นต้องการจะย้ายไปอยู่กับทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ในรายการใหญ่ได้โดยทันที หลังจากที่กลายเป็นนักเตะเนื้อหอม ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสร ทั้งเชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิก และเรอัลมาดริด โดยก่อนหน้านี้นั้นได้มีรายงานข่าวมาว่าเชลซีพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ 75 ล้านปอนด์ให้กับเลเวอร์คูเซ่นพิจารณาเพื่อแลกกับดาวเตะในวัย 20 ปีรายนี้ อย่างไรก็ตามในสายตาของบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมาย ยังคงยกให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวนักเตะไปเสริมทัพมากกว่า โดยฮาเวิร์ดได้ให้สัมภาษณ์กับมาก้าสื่อกีฬาชื่อดังของสเปนเอาไว้ว่า ทีมมีความสำคัญเป็นอันดับแรกเสมอ ความสำเร็จเป็นเรื่องของส่วนรวม จากนั้นก็ค่อยเป็นรางวัลส่วนตัวที่มาจากเวลาที่คุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผมต้องการคว้าแชมป์รายการใหญ่ในช่วงค้าแข้ง ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟุตบอลโลกหรือยูโร ผมเองไม่ได้คิดถึงเรื่องของรางวัลส่วนตัวมากนัก ขณะที่รูดี้โฟเลอร์ ผู้อำนวยการการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นนั้น ยังคงหวังที่จะรั้งฮาเวิร์ดให้อยู่กับทีมต่อไป หลังจากที่เจ้าตัวยังเหลือสัญญาค้าแข้งถึงเดือนมิถุนายนปี 2022 พวกเรายังคงไม่ยอมแพ้กับความหวังที่จะรั้งให้พวกเขาอยู่กับพวกเราต่อไป พวกเราจะพยายามให้ทุกอย่างกับเขาเท่าที่จะเป็นไปได้ เขาทำได้โดดเด่นมากๆในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล รูดี้โฟเลอร์ ผู้อำนวยการการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นให้สัมภาษณ์ จะต่อสัญญาไหม เผยความคืบหน้าของไวนาดุมเรื่องการต่อสัญญากับลิเวอร์พูล เดอะการ์เดียน สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษระบุ ลิเวอร์พูลมีความคืบหน้าที่น่าประทับใจ ในการคุยเรื่องการต่อสัญญากับจอร์จินิโย ไวนาดุม โดยอาจจะขยายสัญญากันจนถึงปี 2024 หรือไม่ก็ยาวไปถึง 2025 เลยทีเดียว ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีความคืบหน้าที่ดีในการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับจอร์จินิโย ไวนาดุม กองกลางชาวดัตช์ตามการเปิดเผยของเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีอังกฤษ ไวนาดุมนั้นเป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อปี 2016 จนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 177 นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามอนาคตของเขานั้นก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่ตัวเขาจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และที่ผ่านมาการเจรจาเรื่องของการต่อสัญญานั้น ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่นัก ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสโมสรชื่อดังแห่งศึกลาลิก้าสเปนเอง ก็อยากจะได้แข้งวัย 29 ปีรายนี้ไปร่วมทัพด้วยเช่นกัน โดยสาเหตุที่ไวนัลดุมยังไม่ได้ต่อสัญญากับทีมในช่วงที่ผ่านมานั้น เป็นเพราะว่าตัวเขาอยากจะได้รับการรับประกันว่าจะยังได้เป็นแข้งตัวหลักของทีมต่อไป ซึ่งล่าสุด The Guardian บอกว่าทุกฝ่ายได้หาข้อตกลงร่วมกันได้ดีแล้ว โดยที่ไวนัลดุมนั้นจะได้ขยายสัญญากับหงส์แดงไปจนถึงปี 2024 หรือไม่ก็ถึง 2025 เลยทีเดียว ขณะที่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนั้น น่าจะมีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ ยืนยันสนามแล้วเกมลิเวอร์พูลปะทะเอเวอร์ตัน เดอะค็อปได้เฮ ลิเวอร์พูลเองจะได้เล่นที่แอนฟิลด์ตามโปรแกรมในบ้านที่เหลือของฤดูกาลนี้ ทำให้มีโอกาสจะได้ฉลองแชมป์ที่แอนฟิลด์ ส่วนในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนี้ จะเตะที่สนามกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตัน หลังมั่นใจในการรักษาความปลอดภัย เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลที่จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนี้นั้น จะเล่นกันที่สนามกูดิสันพาร์คแบบไม่มีคนดู หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า อาจจะต้องไปใช้สนามกลาง เนื่องจากหวั่นว่าแฟนบอลอาจจะไปรวมตัวกันนอกสนาม จนสร้างปัญหาให้กับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยหลังจากที่ได้มีการพูดคุยร่วมกันระหว่างสภาเมืองลิเวอร์พูล เจ้าหน้าที่ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ กลุ่มแฟนบอลของทั้งลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันแล้วนั้น ได้ข้อสรุปว่าเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งที่ 236 จะเล่นที่สนามกูดิสันพาร์ค รังเหย้าของทอฟฟี่สีน้ำเงินตามโปรแกรมปกติ โดยพวกเขานั้นเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัย นอกจากนั้นทุกเกมในบ้านที่เหลือของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั้น จะลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ รังเหย้าของลิเวอร์พูลเองได้ตามปกติอีกด้วย ส่งผลให้แฟนหงส์แดงนั้น มีโอกาสที่จะสามารถฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเองได้ หลังจากที่ตอนแรกแฟนบอลลิเวอร์พูลหวั่นกันว่า อาจจะต้องไปเล่นเกมคว้าแชมป์ที่สนามกลาง เวนดี้ ไซมอน รองนายกเทศมนตรีของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยว่า ที่ผ่านมาพวกเราพอใจกับคำแนะนำจากรัฐบาล จากสโมสรเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูล หน่วยงานสาธารณสุขและตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ ซึ่งจะทำให้มั่นใจว่าการแข่งขันสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019-2020 นั้น จะสามารถเล่นกันได้อย่างปลอดภัยที่กูดิสันพาร์คและแอนฟิลด์ แฟนหงส์รอชม PPTV ยิงสดลุ้นแชมป์โค้งสุดท้าย ประเดิมคิวถ่าย 2 นัดแรกมีลิเวอร์พูลด้วย สิ้นสุดการรอคอย PPTV HD ช่อง 36 คืนความมันสู่หน้าจออีกครั้ง ด้วยการกลับมาถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้แฟนบอลได้รับชม โดยจะเป็นการประเดิมถ่ายทอดสด 2 แมตช์แรก ในเกมที่วัตฟอร์ดจะปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายนเวลา 18.30 น.และแมตช์สำคัญกลางสัปดาห์ หงส์แดงลิเวอร์พูลปะทะคริสตัลพาเลซในคืนวันพุธที่ 24 มิถุนายน เวลา 02:15 น.โดยหลังจากที่ประเทศอังกฤษได้ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และไฟเขียวให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019-2020 สามารถกลับมาทำการแข่งขันกันต่อได้ในเดือนมิถุนายนนี้ โดยจะเป็นการแข่งขันแบบปิดสนาม และให้แฟนบอลได้รับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดเท่านั้น เช่นเดียวกับฟุตบอลลีกชั้นนำอื่นๆทั่วโลก แฟนบอลชาวไทยก็จะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดแมตช์สำคัญๆผ่านทางหน้าจอ PPTV HD ได้เช่นเคย โดยสำหรับแมตช์แรกในวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายนนี้นั้น จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 3 ที่กำลังต้องการแต้มเพื่อการันตีพื้นที่การเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า จะต้องเจอกับงานยากในการยกพลบุกรังแตนอารวาสวัตฟอร์ด ทีมอันดับที่ 17 ที่ต้องสู้สุดชีวิตเพื่อหนีตกชั้น ต่อมาด้วยแมตช์สำคัญกลางสัปดาห์ ที่ว่าที่ทีมแชมป์อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลจะต้องพบกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซซึ่งอาจจะเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ของเหล่าเดอะคอปก็ว่าได้ เพราะมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ที่จะได้เห็นเหล่าขุนพลแข้งของลิเวอร์พูลนั้น เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยแรกอย่างเป็นทางการในนัดนี้ ด้วยเงื่อนไขที่ว่าลิเวอร์พูลจะต้องเอาชนะเอเวอร์ตันและมาคว้าชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซด้วย จึงจะสามารถการันตีการได้แชมป์แบบไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นอีก หรือถ้าหากโอกาสเป็นใจ โดยที่ลิเวอร์พูลยังคงชนะต่อเนื่อง และแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดท่าเพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้น ก็จะทำให้แมตช์ที่พบกับคริสตัลพาเลซนั้น เป็นการลงเล่นแมตช์แรกในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยมีคู่แข่งยืนปรบมือต้อนรับสู่สนามตามธรรมเนียมอีกด้วย เรียกได้ว่าแฟนหงส์แดงนั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับการแข่งขันในแมตช์นี้ แต่ก่อนจะถึงแมตช์นั้น อย่าลืมมาติดตามเกมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนที่จะถึงนี้ เวลา 01:00 น.ตามเวลาประเทศไทย หงส์แดงลิเวอร์พูลของเราจะต้องทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยการออกไปเยือนสนามกูดิสันพาร์คของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน อย่าลืมเชียร์ทีมของเราให้สามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ด้วยนะครับ ร่วมลุ้นให้ลิเวอร์พูลของเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รอคอยกันนะครับ และคุณสามารถติดตามผลการแข่งขันและรายงานข่าวหลังเกม ได้ทันทีหลังจากที่แมตช์การแข่งขันจบลงที่ช่องของเราอีกด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ รับรองว่าผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ